ครับวันนี้นะครับเรา มาใช้เครื่องชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้มาตอนนี้ใช้มาแล้ว3 ปีนะครับ ผมสั่งมา3 ปีแล้วแต่ไม่เคยได้ถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ เรามาดูครับพอดี จุดนี้นะครับคือข้างบนนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราจะชาร์จไฟ12 โวลต์นะครับไฟนี้มันจะขึ้นเป็นไฟ12 โวลต์นะครับมันจะมีไฟขึ้นถ้า24 โวลต์แล้วก็กดปุ่มนี้ปิดปุ่มนี้นะครับ ตอนนี้ชาร์จไปแล้วนะครับ เพิ่งได้8 แอมป์นะครับเพราะว่า เป็นไฟแบตเตอรี่12 โวลต์ของรถเก๋งนะครับรถนี้ไม่ได้ใช้ ประมาณปีกว่าแล้วครับเพราะว่า รถเก๋งคันนี้จอดทิ้งไว้นะครับเพราะว่า มันไม่มีคนขับนะครับพอดี รถมัน ใช้หลายคันนะครับก็เลยจอดทิ้งไว้ ถามว่า เครื่องนี้นะครับผมซื้อมาน่าจะประมาณสัก1,000 กว่าบาทนี่แหละจำไม่ผิดนะ แต่นานแล้วครับผมว่าซื้อมาประมาณ1,300นี่แหละครับ ทีเนี้ยถามว่าชาร์จดีไหมยี่ห้อนี้ผมว่าดีนะครับแต่ผม ใช้มาประมาณ2 ปีเนาะทุกครั้งที่ชาร์จรถแบตเตอรี่รถใหญ่ หรือแบตเตอรี่24 โวลต์ก็ชาร์จดีนะครับ การชาร์จของมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ พอเราชาร์จแล้วก็ดูถ้าแอมป์ตรงนี้นะครับเนี่ยแอมป์ตรงนี้ขึ้นเป็น10หรือ ประมาณ9หรือ10 12ก็พอแล้วนะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้ก็เต็มนะครับ แบตของเราบางทีสตาร์ทไม่ติดเรามากระตุ้นนิดเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นชาร์จแล้วก็ชาร์จไฟได้ดีด้วยนะครับผม ก็แบตเตอรี่ต่างๆที่อยู่ในรถผมก็ประมาณนี้แหละครับผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายลูกนะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับนี่อีกลูกหนึ่งอยู่นู่นนะครับเพราะว่าผมจะชาร์จไว้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ผมอันนี้วันนี้เราจะเอาเฉพาะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่ผมกำลังชาร์จกับรถนี้ชาร์จจริงใช้จริงนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้โม้ด้วยแต่คำว่ามันดีมากครับเนี่ยไฟมันขึ้นดีด้วยเมื่อกี้ไม่มีไฟเลยนะครับตอนนี้ผมชาร์จไปประมาณสัก10-20 นาทีแล้ว ก็เริ่มแล้วนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ